ไปดูกันที่วุฒิสภาค่ะ มีการจัดโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่น ในหลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำในส่วนของนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมค่ะ นายสุภชัยสมเจริญค่ะ รองประธานวุฒิสภาคนที่2ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด รวมไปถึงปาฐกถาพิเศษ ในเรื่องของวุฒิสภากับการพัฒนาประชาธิปไตย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี รองเลขาธิการวุฒิสภาและสื่อมวลชน เข้าร่วมในพิธีตามโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่น หลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม จัดขึ้นครั้งที่1ประจำปี 2566 นะคะ ที่ห้องประชุมโพเมโทโรงแรมเลอบาหลีรีสอร์ทแอนด์สปา เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ก็มีกลุ่มเป้าหมายจากจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดฉะเชิงเทรามาเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้ประชาชนรับทราบถึงบทบาทหน้าที่และอำนาจขององค์กร ฝ่ายนิติบัญญัติ มาร่วมคิดร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเชิงพัฒนาต่อการทำงานของ วุฒิสภากัน รวมไปถึงกระตุ้นให้เกิดการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง และการสร้างเครือข่ายผู้นำที่มีประสิทธิภาพนะคะ ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจึงจัดโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่น เพื่อเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา และการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สร้างเครือข่ายเข้มแข็งภาคประชาชนในการร่วมกิจกรรมทางการเมือง กับวุฒิสภาและสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา อีกทั้งผู้ที่อบรมนะคะ ยังจะได้นำความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย บทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา ไปเผยแพร่ขยายผลยังชุมชนและท้องถิ่นต่อไปด้วยค่ะ